บ้านเดี่ยว สาม ห้องนอนในโครงการหรูพร้อมอยู่ทำเลดีแบบนี้ความสะดวกสบายแบบนี้ ถ้าคุณพลาดอาจต้องรออีกนาน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับออม Perfect Home อีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้ออมอยู่บ้านสไตล์ล้านนา ขนาดนี้ผสมผสานความทันสมัยขนาดนี้อ่าอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้ออมพาทุกท่านมาอยู่ที่ไหน วันนี้ออมอยู่ที่โครงการเศรษฐสิรินะคะ ภายใต้แบรนด์แสนสิริค่ะ แบรนด์ดังจากกรุงเทพเลยนะคะ ก็วันนี้เป็นบ้านเนื้อที่ขนาด เจ็ดสิบสี่ ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยของบ้านเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร อยากเห็นข้างในกันแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวออมพาไปชมข้างในกันเลยค่ะ โอเค เข้ามาในส่วนแรกของบ้านนะคะ บ้านก็จะมีประตู เอ่อ ประตูเปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีพื้นที่จอดรถเนี่ยจอดได้ถึง สอง คันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวบ้านเนี่ยเขาไม่ได้สร้างแบบเต็มพื้นที่เนื้อที่ดินเลย ก็คือมันยังจะมีสวนสวยของบ้านอยู่ ก็คือมีพื้นที่สีเขียวให้กับท่านผู้ชมนะคะ ตัวบ้านเนี่ยขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ก็คือเป็นขนาดที่เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลาง หรือครอบครัวขนาดใหญ่ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ก็คือตอบโจทย์กับท่านที่อยู่เป็นครอบครัว ตรงนี้นะคะสวนท่านผู้ชมคิดว่าสวนอย่างเงี้ย ถ้าเป็นท่านผู้ชมอ่ะ ท่านผู้ชมอยากจะทำเป็นสวนสไตล์ไหน อย่างอันเนี้ยเจ้าของบ้านเขาก็ชอบแบบพื้นที่โล่งๆเนาะ ให้แบบมีอากาศถ่ายเทหรืออะไร เขาก็จะมีความเป็นหญ้าแล้วก็เป็นต้นไม้เล็กๆตรงนี้ค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปดูข้างในบ้านกันเลยว่ามีอะไรบ้าง โอเค เข้ามาในส่วนแรกของบ้านนะคะ ท่านผู้ชม ตรงนี้ โอ้โห ดูสภาพคือไม่มีการใช้งาน เจ้าของคือเขาต้องการตอนแรกซื้อตั้งใจไว้เพื่อที่จะเออเอามาพักผ่อน แต่ก็ไม่ได้กลับมาเชียงใหม่เท่าไหร่ บ้านก็ยังเป็นสภาพที่ยังไม่ได้ใช้งานเลย ก็คือยังเป็นห่อฟอยล์ห่อแรปไว้ <laughs> โซนแรกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นค่ะ ท่านผู้ชมมาพร้อมกับโซฟาเรียบร้อยแล้ว โซฟารูปตัว แอล สีเทาเนาะ ตรงนี้ก็จะอาจจะเป็นทีวีโทรทัศน์ตรงนี้นะคะ ในส่วนของห้องนั่งเล่นเนี่ยจะเชื่อมติดกับห้องรับประทานอาหารแล้วก็ห้องครัวไปเลยนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีกระจกแล้วก็ประตูที่เชื่อมไปสู่สวนข้างบ้านได้ ก็คือแบบเปิดโล่งเนาะ แล้วก็เพดานเนี่ยสูงถึง สองจุดสองจุดเจ็ด เมตรเลย ก็คือถ่ายเทสะดวกมากๆเลย อากาศถ่ายเทได้สะดวกเนาะ ก็อยู่แล้วรู้สึกไม่อึดอัดค่ะ โอเค แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวเนาะ สำหรับการเตรียมอาหาร อาจจะเป็น กาฟงกาแฟตอนเช้าแบบลงจากห้องมาจิบกาแฟก่อนไปทำงานตรงนี้ตอบโจทย์มาก มีเคาน์เตอร์ มีตู้เก็บของตรงบนเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนถัดมาตรงนี้จะเป็นห้องครัวค่ะ เป็นเฟอร์ built-in เป็นครัว built-in ให้เรียบร้อยละ ตรงนี้อาจจะต้องซื้อเตาแก๊สมา มีรูแก๊สให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ เออ มีอะไรนะ ตู้เก็บของตรงนี้ ดูสิคะแบบ ถ้า แม่บ้านชอบครัวโซนครัวตรงนี้ก็คือเก็บของได้แบบเยอะเลยนะคะ มีพื้นที่เก็บของเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนประตูเข้าไปไปสู่โซนหลังบ้านนะ อาจจะทำเป็นครัวหลังบ้านตรงนี้ก็ได้อีกนะคะ มามาดูในส่วนถัดมากัน โอ้ ส่วนถัดมาตรงนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ที่เอาไว้สำหรับรับแขกเนาะ ถ้ามีแขกมาก็สามารถใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของ ห้องใต้บันได ในส่วนของห้องน้ำตรงนี้มีแต่เอ่อมีโถสุขภัณฑ์แล้วก็อ่างล้างมือให้นะคะ ไม่มีที่อาบน้ำแต่เราก็ อาจจะ adapt ได้ไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชั้นสองกัน โอเค แล้วเราก็มาอยู่ในส่วนของชั้นสองกันแล้ว ในส่วนของชั้นสองแบ่งเป็นสามห้องนอน แล้วก็มีสองห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องนอนเล็กกัน ตรงนี้ ส่วนของห้องนอนเล็ก ตรงนี้จะมีเตียงกับตู้เสื้อผ้ามาให้แบบครบเซตเรียบร้อยแล้ว มีโต๊ะทำงานให้ด้วยเนาะ ก็ห้อง ห้องตรงนี้อาจจะต้องไปใช้ห้องน้ำร่วมกันในส่วนของห้องด้านข้างนะคะ ห้องตรงนี้จะหันหน้าไปทางทิศเหนือ ทิศเหนือก็จะเป็นทิศที่ลมพัดผ่านสะดวกนะคะ โอเค อันนี้มาสู่ในส่วนของห้องนอนที่สอง ก็มา มีเตียงมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่เครื่องปรับอากาศไม่มีอาจจะต้องติดเพิ่มนะคะ โอเค ในส่วนถัดมาตรงนี้จะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกับห้องนอนที่หนึ่งกับห้องนอนที่สองเมื่อกี้นะคะ ก็แบ่งแบ่งโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็มีชั้นวางที่เป็น ทำไว้สำหรับตรงตรงนี้เรียบร้อยก็คือไม่เกะกะ มี แชมพูสบู่อะไรตรงนี้สามารถ ใส่ไว้ตรงนี้ได้ค่ะ โอเค แล้วก็เราไปดูในส่วนของห้องนอนใหญ่กัน ห้องนอนใหญ่ตรงนี้มาพร้อมกับ เตียงฟูกเรียบร้อยนะคะ แต่ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์ เช่นตู้เสื้อผ้าอะไรต่างๆ ตรงเนี้ยมันจะมีพื้นที่เหลือๆตรงนี้เพื่อที่จะทำเป็นโซนห้องแต่งตัวตรงนี้ได้ ก็อาจจะออกแบบสไตล์ตามที่ผู้ที่จะมาอยู่เนาะ ชอบแบบไหนอาจจะตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ ในส่วนของห้องน้ำแบ่งโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับกระจกบานโตโถสุขภัณฑ์อย่างดีให้เรียบร้อยค่ะ นะคะ โอ้โห สวยงาม แต่งหน้าตรงนี้ โอ้โห ชอบมากเลยตรงนี้ ออมเนี่ยชอบตรง กระจกที่สุด อ่า โอเค แล้วก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ในส่วนของห้องนอนใหญ่ก็จะมีระเบียงไปสู่โซนหน้าบ้านได้ ก็เป็นระเบียงที่แบบเออพักผ่อนหย่อนใจ อาจจะเอาโต๊ะเอาอะไรมาวางไว้จิบกาแฟตรงนี้ได้ค่ะ ก็หันหน้าไปทางทิศใต้ ช่วงเช้าไม่ร้อนมากนะคะ แดดมันยังไม่ ไม่ส่องมาถึงตรงนี้เนาะ แต่ช่วงยามบ่ายก็อาจจะมีแดดนิดนึง แต่การที่มีแดดเข้าสู่ห้องเนี่ย มันก็ทำให้ห้องของเราไม่มีกลิ่นอับเนาะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมกับบ้านที่ออมพามาชมในวันนี้ ก็เดี๋ยวออมทบทวนรายละเอียดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ออมอยู่ที่โครงการเศรษฐสิริสันทรายนะคะ เป็นบ้านเดี่ยว สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ เนื้อที่ เจ็ดสิบสี่ ตารางวานะคะ พื้นพื้นที่ใช้สอยเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตรนะคะ ดูสิคะด้านหลังของออม โอ้โห สิ่งความ สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบครันเลยนะคะ มีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนสนะคะ คอยบริการลูกบ้านนะคะ แถมทั้งระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยจากพี่รปภนะคะ แล้วก็มีกล้อง ซี ซี ที วี ด้วย อีกทั้งทำเลดีมากๆนะคะ ใกล้กับรวมโชคนะคะ เพียง สาม กิโลถึงนะคะ โรงเรียนนานาชาติต่างๆนะคะ ก็ใกล้ๆก็จะมีโรงเรียนนานาชาตินครพายัพนะคะ มหาวิทยาลัยที่ใกล้ก็จะมีมหาวิทยาลัยพายัพนะคะ ก็ที่ใกล้กัน โรงพยาบาลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย ใกล้กับโรงพยาบาลเทพปัญญานะคะ เพียง สาม กิโลถึงนะคะ ใกล้กับโรงพยาบาลแมคคอมิก โรงพยาบาลเชียงใหม่กรุงเทพ ก็คือตอบโจทย์ทุกการใช้ชีวิตจริงๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ อยากนัดหมายเข้าชมนะคะ สามารถนัดหมายผ่านออมได้เลย ตามเบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้นะคะ หรืออยากเม้นพูดคุยสอบถามคำมีคำถามเพิ่มเติมออมไม่ได้พูดไปในคลิปนะคะ เม้นสอบถามกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ว่าเออน้องออมเป็นยังไงบ้างก็สามารถพูดคุยกันได้เลย ออมจะตอบทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดบ้านดีๆ บ้านเลิศๆทรัพย์ดีๆทรัพย์เลิศๆที่ออมจะนำมาฝากท่านผู้ชมในคลิปหน้านะคะ วันนี้ออมขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ